ถอยมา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 ก่อน
หลังคาบ้านบอดหรือว่าจะได้
โดนหนึ่งนัดตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่งใครยิงกูหวย
ตาย
แต่ตาไส้มีคนยิงกูมีคนยิงกูจากบ้านหลังนี้ เดี๋ยวกูบอกให้มันลืมไปมันเที่ยงคืนละ อุ้ยไอ้สัตว์
ยกโดน
บอยช่วยเจม
โดนไปหนึ่งนัด ตาย
สวย ไหนก็
กำแพงกำแพงกำแพง จะถอยลงกันเลย
นอกรั้วนี่ตัว
กูบ่เห็นใครเลยวะ
report กูต้อง report
เดี๋ยวกูไปช่วยกูฆ่ามันตายไปตัวนึงละ มันชุบละชุบละ อยู่ในบ้านหลังน้อย
กูบ่มียาว่ะ
ตั้งหลังเข้าตั้งหลังตั้งหลังเข้า เงาของระเบิดฆ่าเปืนตัวเก่า อุ้ยโอ้มีเก็บเสียงหนึ่ง